สวัสดีครับ คลิปนี้มาดู เอ่อ รถอีแตน อู่ เค เอสเซอร์วิสบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ก็เอามาทดลองวิ่งนะครับ โอ้ นึกว่าใคร ช่างต้นครับ เออครับ <laughs> โอ้อย่างสวยเลยสีเขียว เดี๋ยว เดี๋ยวรอตอนกลับมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปรอที่อู่ โอ้ กลับมาแล้วครับ ยังไม่ได้ไปถึงอู่เลยครับ ตอนนี้ช่างต้นเลี้ยวกลับมาคืนแล้วครับ ที่แรกว่าจะไปรอที่อู่นะครับ เดี๋ยวจะตามไปนะครับ ไปสอบถามรายละเอียดนะครับ คันนี้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ เป็นสีเขียวครับ ตัวนี้น่าจะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ละมั้งเนี่ย จะได้ไปอยู่กับเจ้าของเขาไปแล้วครับ เดี๋ยวเราตามไปนี่ครับ เดี๋ยวจะมาถามโชเฟอร์นะครับ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง สวยเลยทีเดียวครับ เปิดไฟด้วยวะ เปิดไฟเลยเปิดไฟเลยวะเปิดไฟให้ดูหน่อย เปิดไฟอ่ะ อ่ะ
ยังไม่เสร็จเลยมารีวิวกันแล้ว
ยังไม่ได้ติดนี่ ไฟยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้น่าจะเอาไป เอาไปทำท่อดิพี่
ยังยัง
ลองดูก่อนนะ
มันยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
อ๋อ
หมดแล้วพรุ่งนี้แหละ
โอ้สวยมากเลยสีเขียวนี่มาถามความรู้สึกคนที่เขาลองขับเมื่อกี้ครับเป็นไงบ้างครับ ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ฮะทางต้น ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อกี้
หกสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบ
หกสิบ คันนี้จะไปอยู่ที่อุบลนะครับ สีเขียวราคาคันนี้จบที่ประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับประมาณนี้ครับ สวยครับท่านใดที่สนใจอยากได้นะครับนี่เบอร์โทรครับลองโทรมาสอบถามได้นะครับอยากได้แบบไหน มีหลายแบบหลายสไตล์ครับ ดำได้ก็มีนะครับเพลาลอยเพลาธรรมดา ราคาก็ จะไม่นิ่งนะครับ อยู่ที่ออปชั่นลูกค้า อยากได้นะครับเหมือนคันนี้ครับ ลูกค้าไม่เอาเครื่องนะครับเครื่องเป็นของลูกค้าครับราคาก็อยู่ที่หนึ่งแสน สี่หมื่นหรือหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนี่ย เครื่อง อันนี้เครื่องเราเครื่องเขานี่ เครื่อง
อันนี้เครื่องเขา
อันนี้เครื่องเนี่ยของเขาเลย เขาซื้อมาเองไง
ซื้อมาเอง
เครื่องซื้อมาเองครับนี่ แซด ที หนึ่งห้าห้า plus ตัวนี้แค่เหลือแค่ระบบไฟใช่ไหม ระบบไฟยังไม่ได้เดินใช่ไหม
ไฟเดินหมดแล้ว
เดินมาแล้วเดินได้เยอะ
ยังไม่มีแบตยังไฟไม่ครบ
อ๋อ แล้วก็ทำท่อใช่ไหม
ใช่
สวยครับ เขียว เขียวใบตองอ่อน มาดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างนี่เนียบไปแล้วครับ ตัวนี้จะเอาไปไหนนี่ช่าง เอาเอาถอยมาทำอะไรนี่มาลองเฉยๆนะ
เดี๋ยวลองดูที่เห็น มันกลับขึ้นแล้วไม่ได้
เป็นไร
มันไม่ได้นี่
อันนั้นอะไรหลุด คันเร่งเหรอ
คันเร่งหลุด เดี๋ยวกลับขึ้นก่อนเอาทำไมก่อน
สีนี้ก็สวยนะ เขียว มีเขียว เอาเข้าอูขึ้น ตอนนี้ก็สตาร์ทมือนะครับสตาร์ทกุญแจนะแต่ยังไม่ได้ต่อระบบใช่ไหม
ยังยังไม่มีแบต
อ๋อยังไม่ได้มีแบตครับ สตาร์ทอย่างนี้ไปก่อน ตึบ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  อ้าว สงสัยแรงไม่ถึง สงสัยแรงไม่ถึง <laughs> มา
ดึง
เอา อย่าฟาดพี่ด้วย คันเร่งหลุดครับสายคันเร่งหลุดเอาไปเข้าไปทำใหม่ก่อน อันนี้เอามาลองเฉยๆนะครับ ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็จะไม่นำส่งลูกค้านะครับ ตอนนี้จะไปอยู่จังหวัดอุบลนะครับ เข้าไป บิ้วใหม่ครับ คันเร่ง สวยพี่สวย นั่งทำอะไรนะ นั่งทำอะไร นี่ครับเบอร์โทรครับ สนใจติดต่อมาได้ครับนี่ หรือว่าทักแชทมาสอบถามราคาได้นะครับสอบถามรายละเอียดนะครับ นี่ครับรอครับคันนี้จะเป็นหกล้อนะ ตัวนี้ลูกค้ายังไม่รีบนะครับก็เลยยังอยู่แบบนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าใจเย็นๆตัวนี้จะเป็น เนี่ยหกล้อที่มีแบบแหนบ รับน้ำหนัก ครับ สวย โอเคครับครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับเราติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ